สวัสดีค่ะชีวา ไปไหนคะ
ไปเก็บถ่านค่ะ
ไปเก็บถ่าน <laughs> นี่เราเดินเข้ามาใน เส้นทาง กลางหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เตาถ่านนะครับ น้องชีวารอพ่อก่อนลูก ถนนต้องรอพ่อก่อนนะลูกนะ มา ดูรถซ้ายขวา ซ้ายขวา
ก็หนูมองทางอยู่นะ
<laughs> เก่งมาก เราเดินมาเดี๋ยวเราจะเดินไปเตาถ่านนะครับ เฮ้ย เราไม่เดินไปเตาถ่าน เราจะเดินไปบ้านป้าไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์พ่อนายยางรั่วนะครับ เมื่อวานไปหาช่างช่างก็ไม่อยู่บ้านนะครับ
พ่อเอาตัวอะไรอ่ะ
ไหน อุ้ย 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 ปุ๊บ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  โอ้โห อุ้ย เสียงยายลุง ไป โอ้โห อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง นู่นนะเซินไปทำงาน วู้ฮู้ เอ๊ะมาถึงโรงจอดรถเกี่ยวแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคครับ เราสองคนพ่อลูกก็กำลังจะไปเตาถ่านนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเส้นทางการไปเตาถ่านของเรากันนะครับ โอ้โห สองฝั่งข้างทางเราก็มีแต่ไร่มันนะครับ ที่เราจะไปเตาถ่านของเรานะครับ ส่วนด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับนี่ ป่ามันนะครับนี่ มันสำปะหลังตรงนี้ ของน้องชีวานะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ ของน้องชีวานะครับ แล้วก็ตรงไปของน้องชีวาก็จะมีอีกนะครับ อู้บรรยากาศเขียว นี่นี่ครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ มีรถไถ
มาแล
เก็บ้ถ่านมาแล้ว
ว
เก็บถ่าน ระวังยุงนะชีวา ไล่มันสำปะหลัง ยุงเยอะ นู่น
พ่อ มื้อคืนพ่อ
โอ้โห มานั่งเฝ้าเลยเหรอคะ
ค่ะ
ขนมเครื่องดื่มเพียบเลยนะคะ <laughs> มาเอาถ่านนะครับ ชีวาเป็นคนเอาถ่าน นี่ แล้วก็เก็บ ในนี้เป็นข้างในเตาถ่านนะครับ เห็นไหมนี่ เออ แล้วก็เก็บ เก็บถ่านใส่ตะกร้านะครับ
ทำด้วยสีเลย
นี่ เออ นี่ ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีก ในนี้อีกประมาณยี่สิบกระสอบ เก็บออกมาปุ๊บ เราก็มาพักไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยัดใส่กระสอบ ยัดใส่กระสอบแบบนี้เลย เห็นไหมชีวา แล้วก็ยัดใส่กระสอบแบบนี้ แบบคุณตาทำ เห็นไหมคุณยายทำคุณตาทำ
ดูนิ้ว
แล้วคุณตาก็มาเย็บปิดกระสอบ แล้วก็ยกขึ้นรถ แล้วก็เอาไปเก็บ รอบที่แล้วได้ แปดสิบห้ากระสอบ เดี๋ยวดูรอบนี้จะได้กี่กระสอบ น้องชีวาว่ารอบนี้ได้กี่กระสอบ อะไร <laughs> บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีค่ะ
<laughs>
จอกจอกจอก
ขนถ่านครับขนถ่าน เอาถ่านไปเก็บที่บ้านกันนะครับ
มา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 จะพาขึ้น เออมามาไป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 เออไป ไป ไปได้เยอะ ไป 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 เออ เข้าอัน ให้มันขับเคียนสี่ล้อแห้ง แค่นี้ บ้าน ออกกัน
จอดที่เก็บถ่านเรียบร้อยนะครับ ที่เก็บถ่านเราก็จะมี คอกวัวด้วยนะครับ วันนี้มีวัว คลอดใหม่ด้วยนะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วก็จะมี คอกตั๊กแตนนะครับ นี่อันนี้ถ่านเรา ที่ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ถ่านมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะยกลงเก็บก่อนนะครับ วันนี้เราก็ได้ถ่านทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากระสอบนะครับ ดู ดูมือพ่อนาย <laughs> โอเค นี่ครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ออกมาเมื่อคืน ตีสามนะครับ น้องวัวก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือคอกวัวของน้องชีวานะครับผม นอกจากเราจะมีคอกวัวแล้ว เราก็จะมีไก่ด้วยนะครับ มีไก่เลี้ยง นี่
ขึ้นกินนมแล้ว
ดูตั๊กแตนนะครับ ไวแบบว่าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมรับประทาน ตัวใหญ่มาก นี่อีกหนึ่งคอก น้องชีวาอยู่ไหนเนาะน้องชีวาไปดูอยู่กับรถเกี่ยวข้าวแล้ว ชีวาป้อนนมวัว
อ่ะเอาจับให้จับเออน่ะเห็นไหม
เออ คุณตาคุณยายช่วยกันป้อนนมวัวชีวาไปช่วยด้วย
อ่า
เออ ตัวนี้ ออกมาใหม่เมื่อคืนนะครับ เออ กินนมให้เยอะๆ
เห็นไหม
ได้ตัวตูน
ดูสิมันดูดเห็นไหมเออ
เออ
พูดเลย
<laughs>
เหมือนคนเลยอ่ะ
เออ
เออน่ะน่ะเห็นไหมเออยกขึ้นเออน่ะเออ
สมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่
กินเยอะๆนะจะได้ผม
เออน่ะ
ชีวากินเก่งไหม
กินเก่ง
เออ
โคตรเก่งเลย
จวบจวบเลยเหรอ
เออ
<laughs> เออ
อ่า
โอ้
นี่น่ารัก
น่ารัก <laughs> เออมันดึงมันดึง
น่ามันอร่อยมากเลย
เออ โอเคครับ ตอนนี้พ่อนายกับน้องชีวาก็ขับรถมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เก็บรถเรียบร้อยนะครับ ตอนเย็นค่อยจะมายกถ่านลงนะครับ น้องชีวาขา
ขา
ฝากหน่อยค่ะลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้น้องชายด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ โอ้โห background เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้นะ <laughs> โคตรเท่โคตรซิ่งโคตรแซด <laughs> ไม่ชีวะ <laughs> ไปแล้วครับ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
Okay.